เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับเจนจัดให้นะครับวันนี้มาปล่อยรถให้กับลูกค้าที่น่ารักอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่ามาซื้อสดหรือมาจัดไฟแนนซ์แล้วก็ติดตามช่องรถบ้านคุณชวลิตจากช่องทางไหนนะครับสวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่โอมารับรถเลยครับ
HONDA Civic FB ครับ
ครับผมพี่โอรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
ดูจากช่องทาง YouTube ครับ
YouTube ดูมานานยังครับ
ก็ดูตั้งแต่อยู่
เต็นท์เก่าราชพฤกษ์
เต็นท์เก่าครับใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะครับก็มาดูรถใช้ดูทาง
ขอบคุณครับ
YouTube นะครับแล้วคราวนี้มาเห็นรถ Civic
ใช่ครับ ใช่ ดู
ดูคันไหนมาก่อนนะนี่ฮะ
ก็ดูอยู่สองคันนะครับที่นี่
ครับผมครับผม
ก็พอดีแฟนเขาเป็นคนเลือกคันนี้ก็เลยให้แฟนเขาตัดสินใจเลือกเอาเลยครับ
อ๋อ ก็เลยเอาคันนี้นะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับ
ใช่ครับ ซื้อเงินสดครับ
ซื้อเงินสดนะครับก็ วันนั้นมาดูรถนะครับก็มี Civic คันนี้นะครับแล้วก็ Civic FB Hybrid นะครับคันนี้แฟนก็คุยกับทางบ้านเรียบร้อยก็เลือกมาเป็นตัวเจ้าขาวนวลคันนี้นะครับที่สำคัญนะครับรถที่นี่นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมสวนซากสวนทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางหรือย้อมแมวใดทั้งสิ้นเพราะที่นี่โอนได้
ครับ ครับ
1,000,000% ทุกคันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่โอนะครับกับพี่นงมากๆนะครับที่ให้ทางรถบ้านคุณชวลิตนะครับได้รับใช้นะครับแล้วก็ขอให้รถคันนี้นะครับอยู่เป็นคู่บุญนะครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ร่ำรวยหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับการค้าขายขอให้ธุรกิจปังๆเฮงๆนะครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ท่านใดนะครับที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 นะครับไม่ว่าจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์หรือติดปัญหาทางด้านไหนนะครับติดต่อมาเลยครับเจนจัดให้คนนี้ดูแลให้เป็นอย่างดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ